เราสบายใจอย่างหนึ่งเพราะว่าเราติดต่อเขาได้ตลอดครับ
อา
ใช่เพราะว่ามันโชคดีที่มันมีสัญญาณอ่ะ
อา
ก็เลย ตอนแรกเขาก็ไม่รู้พอมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเขาก็ไม่รู้เขาก็รู้ตามสถานการณ์ที่เขาเห็นตรงนั้นแหละเราก็รู้จักเขาก่อนจากข่าวด้วยซ้ำ
อะฮะ แสดงว่าเราข่าวที่เมืองไทยเรารู้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วพอเรารู้เรารีบโทรหาเขาเลยเหรอหรือยังไงเจ
ไม่จริงๆก็คุยติดต่อก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดแล้วก็คุยอย่างต่อเนื่องแบบคุยไลน์อะครับ
อะฮะ อะฮะ
ใช่ก็เลยคุยอย่างต่อเนื่องแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าแบบ มีเหตุการณ์แบบ คนเบียดกันมากเลยแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูแล้วก็ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามีอะไรแล้วเขาก็ค่อยๆอัปเดตมาตามเหมือนแบบเหมือนไลฟ์เลยอ่ะ
อะฮะ อะฮะ
ใช่ว่าแบบเฮ้ยมีคนเข็นเปลออกไปนะมีตำรวจมามีดับเพลิงมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปเปิดตามทวิตเตอร์ตามข่าวต่างๆก็เลยเห็นว่าแบบ
อา
มันมีคนเสียชีวิตด้วยอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นเราเป็นห่วงเขาไหมอะตอนนั้นเพราะเขาอยู่ที่นั่นพอดีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย
ถ้าเอาจริงๆคือเราโทรหาเขาได้เราก็เลยไม่ได้เป็นห่วงมากเพราะว่าเรารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงที่เหตุการณ์เกิดแต่เราแค่ห่วงวันนั้นคือห่วงว่าจะออกมายังไงเพราะว่ามันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วแล้วตอนนั้นคือตำรวจปิดทั้งอิแทวอนเลยครับคนอยู่ข้างในก็ออกไม่ได้คนจากข้างนอกก็เข้าไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อะฮะ อา
ตอนนั้นสภาพจิตใจวิวเป็นไงบ้างตื่นเต้นหรือว่าตื่นตระหนกหรือยังไง
ผมว่า เขาก็บอกแหล้วว่าเขาก็กลัวแล้วก็รู้สึกแบบ ก็เหมือนหวาดระแวงนิดนึงครับเพราะว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ใกล้ๆ กับที่เขาอยู่เลยอ่ะแล้วก็จริงๆแล้วมันก็ เขาก็คิดไปถึงว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้โชคดีแบบนั้นถ้าเกิดเขาไม่อยู่ในร้านถ้าเกิดเขาออกไปเดินเล่นข้างนอกมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นกับเขาก็ได้อะไรเงี้ยครับเขาก็วิตกอยู่มากอยู่เหมือนกันครับ
อืม เพราะว่าร้านที่เกิดเหตุการณ์มันห่างจากร้านวิวแค่2
แสดงว่าทริป
ร้าน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออ
แสดงว่าทริปวิวก็ต้อง ไปโฮไปเลยใช่ไหมครับทริปนี้
เขาก็กลายเป็นว่าอีกวันสองวันเขาก็ซื้อดอกไม้ไปวาง
ไปวางไว้อะไร
ที่เขาจัดไว้ให้เลยอะไรเงี้ยครับเขาก็เหมือนเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาโชคดีที่เขาไม่เป็นอะไรแล้วก็ไม่ได้
แล้วอย่างเราเองเราณตอนนั้นที่แบบคุยกับวิวตลอดเราแบบปลอบเขาหรือว่าเราแบบทำให้เขาแบบหวาดกลัวน้อยที่สุดยังไงบ้างเจ
นั่นคือเราฟังมา
เราก็บอกว่าใจเย็นๆ
เออ
แล้วเราก็บอกว่าแบบอย่าเดินออกไปข้างนอกนะห้ามเดินไปข้างนอกเด็ดขาดอะไรเงี้ยแล้วก็คอยถามตลอดว่าแบบออกมาได้หรือยังออกมาได้หรือยังเพราะเราอยากให้เขาถึงโรงแรมให้เร็วที่สุดอะครับ
อา สุดท้าย
อย่างคืนนั้นตัวเจดเองนอนไม่หลับเลยไหมคะ พอทราบข่าวแล้วว่าแฟนเราอยู่
ก็ไม่ได้นอนจนกว่าเขาจะถึงโรงแรมครับ
เขาใช้เวลานานไหมกว่าจะออกจากสถานที่นั้นได้
นานมากครับประมาณหลังจากเหตุการณ์เกิดแล้วอ่ะออกจากตรงนั้นไม่ได้ประมาณ3 ชั่วโมงได้เพราะว่าเขาก็
ใช่เพราะ เอาตี 1:30
ใช่เขาก็ปิด คือเหตุการณ์ที่มันเกิดอะถ้าใครไม่รู้คือมันไม่ใช่แค่ว่าคนดันเข้ามาจนเบียดกันเสียชีวิตมันคือคนดันเข้ามาแล้วคนข้างในเดินออกไป
อ๋อมันก็
แล้วมันบีบกันตรงกลาง
สวนกันไปสวนกันมา
ใช่ครับเลยเสียชีวิตตรงกลางเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยกันไม่ให้คนออกและคนเข้า ก็เลยกลายเป็นว่าคนที่อยู่ในก็ออกไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยต้องใช้เวลาในการเคลียร์ประมาณแบบ
ได้
3-4 ชั่วโมงได้ครับ
อย่างงี้ตัวของวิวเองเขาเข็ดไหมครับกับการที่แบบว่าจะไปเที่ยวคนเดียว
เออ แล้วเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมว่าก็นะ
อืม
เราเห็นข่าวอ่ะเรายังรู้สึกเลยว่าต่อจากนี้เราจะไม่ไปที่คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อา
อืมอืม
เออแล้วเขาอยู่ในเหตุการณ์อ่ะเขาก็บอกเหมือนกันว่าแบบ อย่างแน่ๆเลยก็คือเทศกาลนั้น ในเกาหลีเขาอาจจะไม่ไปอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ตัวเจจะต้องเป็น
แล้วอย่างตอนย้อนกลับไปตอนเขาบอกคนเยอะอ่ะเขาเล่ายังไงบ้างว่าคนมันเยอะแค่ไหนหรือว่ามันขนาดไหนบรรยากาศตอนที่เกิดก่อนเกิดเหตุ
คือเขาเห็นจากหน้าร้านว่าคนวิ่ง พอเห็นคนวิ่งเสร็จปั๊บเริ่มเห็นตำรวจ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามีการกันกันหน้าร้าน แล้วก็ มีการหามเปลกันออกไป แล้วเขาก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถามคนใกล้ๆก็คุยไม่รู้เรื่องภาษาเกาหลีอะไรเงี้ยครับเขาก็เหมือนเราแหละเขาก็เปิดข่าวพอเกิดข่าวก็เห็นว่าถนนเส้นนั้นน่ะ มันมีเหตุการณ์นั้นอยู่เขาก็เลยกลายเป็นว่าเอ้าเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาถึงขั้นสติแตกไหมคะในตอนนั้น
ไม่ถึงครับ
อืม
มีสติอยู่ครับ
แสดงว่าน้ำเสียงเขาปกติ
ก็ใช่ครับใช่ครับ
อืมหลังจากนี้ก็คือเจจะต้องเป็นบอดี้การ์ดในการ ติดตามตัวเข้าไปในพื้นที่
ในการเดินไปก่อนครับ
อา
เดินไปก่อน
<laughs>
<laughs> ไม่มีอะไรครับโดนก่อน
<laughs>
อย่างปีมงปีใหม่อย่างเงี้ยจะ
เอออยากจะมี plan ยังไง
โอ้อันนี้ก็ แน่นอนเลยจะไม่ไปที่คนเยอะๆแน่ครับ
อา
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่าขนาด นี่เกาหลีเขาไปหลายรอบแล้วนะ
เออ
อีแทวอนฮาโลวีนเนี่ยครับ
เออ
แล้วก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดมันก็ยังเกิดเลยอ่ะ
อืม
เราก็เลยไม่รู้เลยว่าแบบเราเลี่ยงเอาดีกว่าครับ
อืมแต่
เราสามารถแบบอยู่กับคนไม่กี่คนที่เราสนิทได้อะครับ
มันทำให้ plan เราพับ
จริงๆ
ไปเลยไหมคะใน plan ปีใหม่อย่างเงี้ย
จริงๆก็ไม่ได้ plan ว่าจะไปคนเยอะๆอยู่แล้วครับจริงๆเขาก็ไม่ได้ชอบคนเยอะๆด้วยแต่ว่าเขาแค่ชอบแบบอากาศหนาวชอบไปเที่ยวเทศกาลฮาโลวีนและที่ไทยเขาไม่ได้จัดแบบฮาโลวีนยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเกาหลี
อา
แต่ว่าก็ เขาก็ไม่ได้ชอบคนเยอะๆเหมือนกันก็ดีแล้วครับก็อยู่แบบ อยู่วัดดีกว่าอยู่วัด
สวดมนต์ข้ามปี
ส่วนมนต์คำปี
ใช่
เออสวดมนต์ข้ามปีเหรอ
ต่อไปเวลาจะไปไหนกันก็ต้องแบบไปด้วยกันไหมหรือว่าเออคอยห่วงคอยดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับแค่สถานที่แหละ
อืม
คือมันโชคดีที่ว่าคนมาถามเยอะมากว่าเป็นห่วงไหมและรู้สึกยังไงตอนที่มันเกิดเหตุการณ์แต่ว่ามันโชคดีว่าเราสองคนน่ะพยายามคุยกันตลอดไม่ว่าจะอยู่
ติดต่อกันได้
ตรงไหน แต่ว่าถ้าเกิดผมก็ลองคิดดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันไม่มีสัญญาณอ่ะแล้วถ้าเกิดผมจู่ๆผมไปเปิดข่าวเห็นว่าแบบอีแทวอน มีคน
เออ
เหยียบกันเสียชีวิตอย่างเงี้ยผมคงแบบสติแตกเหมือนกันอ่ะเออพยายามแบบติดต่อเขาไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็โชคดีแล้วก็เห็นถึงข้อดีของการที่แบบเราติดต่อกันตลอดโดยที่ไม่ขาดกัน
เออ โอเคขอบคุณจ้าเจษ
ครับ
ครับ ใครอยู่ข้างหน้าถ่ายรูปไปด้วย
ครับ
มันมี
โอเคครับ
ที่ถ่ายยากอะ